ทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พิเชียรค่ะ
ครับผมอตอนนี้ทองคำเป็นยังไงแล้วทาง YLG ดูแนวโน้มทองคำจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้มีการประกาศ jobless claim อะนะคะ ซึ่งมีเอ่อเคลมน้อยลงมาหมื่นกว่าตำแหน่ง
อืม
ก็ทำเป็นผลให้ทองคำเนี่ยถูกกดดันให้ย่อลงมา แต่เมื่อวานนี้มี สามสี่ เรื่องที่ประเมินแต่ก็ไม่มั่นใจว่าใช่ไม่ใช่อะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ซึ่งย่อลงมาก็อาจจะมีการโยกของการยกเงินจากทองจาก
อืม มาก
ยู เอส มาเป็นทองอะนะคะ
โอ
อันนั้น้คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองเนี่ยพอมันมีการ rebound กลับขึ้นมาแล้วยืนอยู่เหนือพันสามร้อยห้าสิบมันเหมือน short covering อะค่ะ
อืม
คนก็จะไล่กลับมาช้อนซื้อสังเกตว่าพอพ้น
อ๋อ
สามร้อยห้าสิบ มันจะดีดแรงมากอะนะคะ
ครับ
ไปทำ high อยู่ระดับ พันสามร้อยหกสิบแปด หกสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์ เมื่อเช้านี้ดีดกลับไปทำ high ที่ พันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์ เพราะฉะนั้นถ้าทองคำยืนอยู่เหนือระดับ
อืม
พันสามร้อยห้าสิบ ได้ เชื่อว่ามีโอกาสที่ค่อนข้างจะเป็นไปได้ที่จะไปต่อค่ะ
อืมปัญหาอียิปต์นี่มีอิทธิพลไหมครับให้ทองขึ้น
ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอะค่ะ เนื่องจากว่ามีคนตายเพิ่มขึ้นถึง ห้าร้อย กว่าคน แล้วก็มีคนบาดเจ็บหลายพันคน อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งนักลงทุนก็เริ่มหันกลับมามองว่าเออทองคำน่าสนใจนะ เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจการเมืองของทางซีกยุโรปก็ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ
อืมนะฮะก็เรียกว่าปัญหาอียิปต์รุนแรงเนี่ยก็เข้ามาทำให้คนหวั่นไหวนะฮะน้ำมันขึ้นหุ้นตกทองก็เลยถือโอกาสวิ่งขึ้นเลยคุณพวรรณดูรอบนี้จะขึ้นทะลุ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญได้ไหมจะวิ่งต่อถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญได้หรือเปล่าครับ
คือแนวต้านของวันนี้เรามองที่ พันสามร้อยแปดสิบ เป็นต้านแรกนะคะต้านถัดไปอยู่
อืม
พันสี่ร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถ้าไม่เบรกสองอันนี้ก็อาจจะรับต้านอยู่ระดับ พันสามร้อยห้าสิบ จนถึง พันสามร้อยแปดสิบ อะค่ะ
อืมนะฮะตอน
แต่ถ้าเบรกซี่ใดซี่หนึ่งหลุด
ครับ
พันสามร้อยห้าสิบ ก็น่าจะร่วงแรง แต่รับใหญ่ของของขารับก็ยังอยู่ พันสามร้อยยี่สิบ อยู่ดี เพราะฉะนั้นมันจะมีสามจุดเป็นนัยสำคัญคือ พันสามร้อยยี่สิบ พันสามร้อยห้าสิบ
อืม
แล้วก็ พันสามร้อยแปดสิบ ค่ะ
โอ้นะฮะก็เรียกว่าตอนนี้ทองคำนี่ก็ขึ้นมาเป็นพระเอกใหม่นะฮะคือทองขึ้นตัวเดียวตัวอื่นลงหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะหุ้นนะ ก็
เมื่อวานนี้วันเดียวแกว่งตัวตั้งห้าสิบเหรียญ ซึ่งจริงๆไม่มีข่าวใหญ่เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
อืมครับแล้ววันนี้วันศุกร์สิบหกสิงหาจะมีตัวเลขอะไรสำคัญออกมาอีกบ้างไหมครับเย็นนี้
ค่ะ วันนี้ไม่ไม่มีตัวเลขใหญ่นะคะ มีแค่ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคตัวเลขขายยอดเอ่อบ้านสร้างใหม่ ซึ่งจริงๆสองตัวนี้ไม่ได้มีนัยยะเท่าไหร่ แต่เอ่ออาจจะเป็น ผลพวงจากความร้อนแรงเมื่อวานนี้วันนี้ก็น่าจะมีความเหวี่ยงค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ
เอาแล้วการที่ดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยผลตอบแทนพันธบัตรอายุ สิบ ปี สามสิบ ปีของรัฐบาลอเมริกันขยับสูงขึ้นมาก สิบ ปีนี่ขึ้นจาก สองจุดห้า ตอนนี้ สองจุดแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ สามสิบปีขึ้นไปถึง
ค่ะ
สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้โดยปกติดอกเบี้ยขึ้นทองอาจจะอ่อนลงหรือเปล่าครับคุณพวรรณ
ต้องประกอบหลายอย่างอะค่ะ แต่ตอนนี้ถ้ามองจริงๆแล้วน่าจะเป็นการขับเคลื่อนตามปัจจัยทางเทคนิค เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานก็ยังไม่ได้ส่งเท่าไหร่พื้นฐานมันเป็นลบซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนตามตามเทคนิคมันก็มาทั้งดีมานด์ เอ่อ เวลามันเข้ามาเยอะๆ แล้วดีดผ่านแนวต้านแต่ละผ่านแต่ละอันมาก็จะมีแรงส่งซื้อขึ้นมาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ดิฉันมองดิฉันมองตามปัจจัยทางเทคนิคก็วันนี้เทส หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็น่าจะวนสู่ระดับ เอ่อ เหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ยกเว้นว่าถ้ามีแรงกดหลุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็น่าจะกลับมาเห็น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ มองตามการเคลื่อนไหวตามนี้ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่วันนี้จะมีการประกาศน่าจะเป็นปัจจัยเล็กๆที่ทำให้ทองคำสามารถเคลื่อนไหวได้ แต่ต้องดูค่ะว่าแรงซื้อจะเข้าหรือแรงขายจะมีอะไรจะอยู่เยอะกว่ากันนะคะ
เอ่อเด้งขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญก็มีแรงขายเหมือนกันใช่ไหมฮะคุณพวรรณเมื่อเช้านี้รู้สึกมีแรงขาย
ใช่ค่ะเมื่อเช้าไปแตะแป๊บเดียวแล้วก็ลงมา แต่อันนี้คือแรงส่งทางซีกเอเชีย ต้องดูว่าแรงส่งทางซีกยุโรป
อืม
ไอ้ที่ซีกอเมริกาจะแรงกว่านี้อะค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติสุดสัปดาห์นี้ซึ่งวันศุกร์เนี่ยปกติเป็นวันหยุดของพวกมุสลิมอียิปต์เนี่ยนะฮะเขาจะออกมาชุมนุมกันอีกทหารก็จะออกมาปราบอีกเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้จะมีเอฟเฟกต์มีผลกระทบต่อทองบ้างหรือเปล่าครับ
ต้องดูค่ะ เพราะเห็นประธานาธิบดีก็ลาออกไปแล้วนะคะ
อ๋ออย่างนั้นเลย
ต้องดูว่ายังค่ะ เมื่อเช้ามีข่าวว่าจะจะลาออกแต่ไม่ทราบว่าออกมาหรือยังนะคะ ถ้าลาออกจริงๆความร้อนแรงอาจจะเบาลง
อืม
ต้องดูค่ะว่าความร้อนแรงไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ที่ประท้วงกับทางทางทหารเนี่ยอะไร มันจะมีการปะทะกันอีกไหม ถ้าไม่มีการปะทะกันเนี่ย ก็เชื่อว่าเอ่อทองคำก็อาจจะมีการย่อลงมา แต่ถ้าข่าวออกมาในในวันศุกร์หรือวันวันวีคเอนด์สองวันนี้เนี่ย มันเกิดออกค่อนข้างรุนแรง
อืม
จันทร์หน้าก็มีโอกาสที่จะดีดไปต่อค่ะ
โอ้โหแหมต้องคอยติดตามเหตุเหตุการณ์ในอียิปต์ด้วยนะฮะและเห็นบอกว่าสถานการณ์ในอียิปต์นี่พัวพันแล้วก็ข่าวมันกระจายไปทั่ว
ค่ะ
Middle East นะฮะตะวันออกกลางมันก็ไปเอฟเฟกต์พวกประเทศอื่นๆข้างเคียงนะฮะลิเบียอัลจีเรียซีเรียนะฮะเลบานอนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเอ่อเรียกว่าปั่นป่วนไปหมดเลยเนี่ยตุรกีด้วยเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้คิดว่าจะมีผลกระทบต่อทองคำอีกบ้างหรือเปล่าครับ
คือ ต้องเอาอันที่เห็นเอฟเฟกต์ข่าวลือยังไม่ทราบนะคะ แต่ถ้ามันมีเหตุการณ์ที่รุนแรงจริงๆ
ครับ
ก็อาจจะเป็นตัวที่ส่งผลให้ทองคำปรับตัวขึ้น แต่ข่าวที่เห็นแรงๆจริงๆ ช่วงนี้ก็มีแค่ข่าวนี้ค่ะแต่ไอ้ข่าวที่กระทบไปทางที่อื่นๆยังไม่เห็นนะคะ
อืม อืมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันเสาร์หน้าเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะฮะก็เราจะมีการไปสัมมนาทางวิชาการกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คุณพวรรณ์ก็จะไปพูดด้วยนะฮะครับช่วงบ่ายนะครับ
ไปด้วยค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ ยังไง
ก็จะมีอะไรที่เป็นข่าวพิเศษพิเศษไปฝากแฟนๆที่นั่นค่ะ
แฟนๆ ครับผมนะฮะก็ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณ์แล้วก็ทางบริษัท
ค่ะ
วาย แอล จี ด้วยนะฮะจะจะเอาเอาบูธไปเปิดก็ได้นะฮะแล้วก็เผื่อแฟนๆเราก็จะได้แวะเวียนไปนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ จะไปเปิดพอร์ตยินดีค่ะยินดีค่ะ
ไปเยี่ยมทาง วาย แอล จี นะฮะก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ครับผมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณพวรรณ์มากเลยนะครับ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับเอาละครับนั่นก็เป็นบริษัท วาย แอล จี นะฮะดีลเลอร์ค้าทองอันดับหนึ่งของไทยนะฮะก็วันเสาร์หน้านะครับยี่สิบสี่สิงหาคมบ่ายโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะครับก็ ทางชมรมตุลาประชาธิปไตยร่วมกับทางวิทยาลัยนวัตกรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็จะไปสัมมนากันนะครับที่ห้องประชุมห้าหนึ่งสามเหมือนเดิมนะครับท่านทั้งหลายสามารถที่จะ มาลงทะเบียนนะครับในการ สมัคร